คุณกำลังฟังเพื่อนแท้ร้านอาหาร เพื่อนช่วยคิดคนทำธุรกิจร้านอาหาร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพื่อนแท้ร้านอาหาร Podcast ครั้งที่แล้วนะครับเราก็พูดกันไปในเรื่องของ เอส โอ พี แล้วก็ เอส โอ ซี ใช่ไหมครับ ยาแก้ปวดหัวของคนทำร้านอาหาร เชื่อว่าใครที่ได้รับยาแก้ปวดหัวเนี่ยแล้วเนี่ยก็คงจะดีขึ้นกันมากเลยใช่ไหมครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับยาแก้ปวดนี้นะครับ กลับไปฟังได้ใน อี พี ที่สองเลยนะครับผม วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของวิธีการป้องกันกันบ้างนะครับ นอกจากแก้ไขจากยาแก้ปวดไปแล้ว วันนี้ครับใน อี พี ที่สามเนี่ยเรามาในหัวข้อ แปด ข้ออยากให้ทำป้องกันต้นทุนไม่ให้สูง รับรองครับว่าฟังจบแล้วเนี่ยนำไปใช้ได้ทันทีเลย ถ้าวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของคุมต้นทุนไม่อยู่เนี่ย ซึ่งการคุมต้นทุนไม่อยู่นะครับ คือหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้ร้านอาหาร เอส เอ็ม อี เนี่ยไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าต้นทุนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยจะส่งผลต่อยอดรายได้ครับ แล้วก็ผลกำไร ซึ่งบางร้านเนี่ยครับขายดีมากเลยครับ วันหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นหมื่นเลย แต่พอปิดบัญชีเท่านั้นแหละครับ กลายเป็นขาดทุนเพราะแบกต้นทุนที่สูงเกินไป โดยเฉพาะต้นทุนที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือต้นทุนวัตถุดิบครับ เพราะว่าเป็นต้นทุนที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดในการทำธุรกิจร้านอาหารเลยก็ว่าได้นะครับ ยิ่งอยู่ในช่วงภาวะต้นทุนวัตถุดิบปรับขึ้นราคานะ ก็ต้องยิ่งให้ความสำคัญกับการบริหารต้นทุนอย่างมากเลย ในหลักสูตร CostControl นะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับการแบ่งปันความรู้วิธีการ แนวทางการจัดการต้นทุน โดยเฉพาะต้นทุนอาหารให้เหมาะสมกับร้านอาหารของเพื่อนๆ มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าการจัดการต้นทุนที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยให้กิจการร้านอาหารของเพื่อนๆนะครับ มีกำไรโดยอัตโนมัตินะครับ และต่อไปนี้ครับเป็น แปด ข้อที่เราอยากจะขอให้เพื่อนๆเนี่ยทำเป็นประจำเลย เพื่อบริหารต้นทุนให้ร้านอาหารมีกำไรนะครับ เรามาดูที่ข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่า ข้อแรกนะครับ ตรวจสอบราคาวัตถุดิบเป็นประจำ วัตถุดิบนะครับมีขึ้นมีลงแน่นอน จำเป็นจะต้องเช็คราคาครับ เพื่อเราจะได้วางแผนรับมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับราคาหรือว่าปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับราคาวัตถุดิบในปัจจุบันนะครับ วัตถุดิบนำเข้าบางรายการนะครับ จะมีช่วงฤดูกาลราคาขึ้น แล้วก็ราคาลง เพื่อนๆควรหาข้อมูลเพื่อเตรียมตัวรับมือ ไม่ว่าจะเป็นทำโปรโมชั่น หรือหารายการอื่นทดแทน และถ้าใช้ซัพพลายเออร์นะครับ ก็จะจำเป็นต้องเช็คราคาตามท้องตลาดด้วย ยิ่งเราเป็นร้านอาหาร เอส เอ็ม อี นะครับ ผมบอกเลยว่าการบริหารราคาวัตถุดิบเนี่ยให้ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเพิ่มโอกาสทำกำไรได้มากเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ บริหารสต็อกให้ดี ตู้เย็นหรือว่าตู้แช่วัตถุดิบเนี่ยครับ คือแหล่งเงินทุนที่รอเวลาทำกำไรให้กับเรา แต่ถ้าเราบริหารสต็อกไม่ดีนะครับ วัตถุดิบจะหมดอายุ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้แบบไม่รู้ตัวเลยครับ วันนี้นะครับการจัดเรียงลำดับวันหมดอายุของวัตถุดิบก็ดี การนับสต็อกก็ดีครับ หรือการเก็บให้ถูกวิธีก็ดีเนี่ย คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องเข้มงวดครับ แล้วก็ทำเป็นมาตรฐานกฎระเบียบให้กับพนักงานปฏิบัติเลย ถ้าเพื่อนๆข้ามรายละเอียดจุดนี้ไป สต็อกก็จะกลายเป็นแหล่งจมเงินทุนของเพื่อนๆ อย่างน่าเสียดายครับ ลองนึกภาพนะครับ ซากผักชีนะครับ ที่ถูกซุกไว้ในสุดหรือว่าก้นสุดของตู้นะครับ มันเงินทั้งนั้นเลยนะครับที่เน่าไปเนี่ย การไม่ตรวจนับสต็อกเป็นประจำเนี่ย ยังเป็นการเปิดช่องให้เกิดการทุจริตอีกด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับ สร้างอำนาจต่อรองราคา ข้อนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆลองทำดูมากๆเลยครับ วิธีการนะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยรวมกลุ่มร้านอาหารด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเลเดียวกัน หรือว่าร้านอาหารของเพื่อนๆในทำเลอื่นๆนะครับ ให้ได้ปริมาณการสั่งซื้อต่อครั้งที่มากขึ้นครับ เพื่อใช้เป็นอำนาจต่อรองราคาจากซัพพลายเออร์ครับ การซื้อด้วยเงินสดเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีอำนาจต่อรองราคา ลองทำกันดูนะครับ ข้อที่สี่ วัตถุดิบบางอย่าง ลองดูราคาแบบสำเร็จรูปบ้าง เดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดสดเนี่ยหรือว่าซัพพลายเออร์นะครับจะมีสินค้าประเภทตัดแต่งพร้อมนำไปใช้งานไว้ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักรายการต่างๆที่ปอก หั่น ซอย เรียกได้ว่าโอ้โหพร้อมใช้งานเลยนะครับ ยังไงเราต้องลองพิจารณาราคาสินค้าเหล่านี้ดูนะครับ ซึ่งโดยเปรียบเทียบกับเวลาที่เราจะต้องใช้ในการเตรียมวัตถุดิบเองอะครับ สเปคตรงตามสูตรหรือไม่ และปริมาณของเสียตัดแต่งนะครับ เราจะต้องมาดูเลยครับว่าถ้าเราซื้อแบบยังไม่ตัดแต่งมา แล้วก็ซื้อแบบตัดแต่งมาเนี่ย แล้วเราเอามาทำเองนะครับ แบบไหนจะคุ้มกว่ากัน อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆต้องประเมินเอาเองนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยก็ไม่เหมือนกันครับ บางร้านนะครับทำกันอยู่แค่สองคน วัตถุดิบประเภทนี้ครับก็อาจจะตอบโจทย์มากๆเลย ส่วนร้านไหนที่มีกำลังแรงงานเยอะๆนะครับ เราก็มีกำลังแรงงานที่ซื้อวัตถุดิบแบบดิบๆนะครับมาเตรียมเองเนี่ยอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะครับ ข้อนี้นะครับรวมไปถึงรายการประเภทอาหารสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพร้อมอุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วยนะครับ อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับร้านอาหารบางประเภท เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูพร้อมทอด เมนูพร้อมอุ่น อร่อยมากครับ อร่อยเหมือนร้านอาหารดังๆนะทำเลย ข้อ ห้า นะครับ จำเป็นไหมต้องใช้แต่ของเกรด A เป็นเรื่องดีนะครับ หากเพื่อนๆที่ตั้งใจจะใช้แต่ของดีๆ เสิร์ฟให้กับลูกค้า แต่วันนี้ครับวัตถุดิบหลายๆอย่างเนี่ย หลายๆรายการเนี่ย จำเป็นหรือไม่ครับ ต้องใช้ของเกรด A มีราคาสูงมากเลยครับ สามารถใช้เกรด B บวกได้ไหม หรือว่าใช้เกรด B ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ถ้าการลดเกรดของวัตถุดิบเนี่ยลงมาระดับหนึ่ง ไม่ได้ทำให้สูตรอาหารเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยถูกลงมา อันนี้พูดตรงๆนะครับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ เพราะการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยต้องมีกำไรครับ ท่องไว้นะครับ แต่อย่าลืมครับ เราไม่ได้ลดคุณภาพนะครับ เราลดเกรดลงมาเพื่อคู่กับการอยู่ได้ แล้วก็การเสิร์ฟคุณภาพให้กับลูกค้านะครับ ข้อที่ หก นะครับ ควบคุม waste ให้ได้ waste นะครับ หรือว่าของเสียจากการใช้งานเนี่ย แบ่งเป็น raw waste คือวัตถุดิบที่ยังไม่ได้ถูกนำไปปรุงครับ แล้วก็จะเป็น complete waste นะครับ ก็คือวัตถุดิบที่ผ่านการปรุงเสร็จแล้ว ทั้งสองรายการนี้นะครับ ถ้าจัดการไม่ดีเนี่ย จะทำให้เราเสียเงินไปฟรีๆเลยก็ว่าได้นะครับ raw waste นะครับ มักจะเกิดจากการเก็บของไม่ดีนะครับ ทำให้เน่าเสีย หรือความผิดพลาดในระหว่างการทำงานนะครับ เช่นตกแตก ส่วนในด้านของ complete waste นะครับ มักจะเกิดจากการรับออเดอร์ผิดๆครับ หรือว่าลูกค้าปฏิเสธออเดอร์ขึ้นมาครับ เพื่อนๆต้องสร้างกฎควบคุม waste นะครับ ให้พนักงานปฏิบัติ ต้องมีแบบฟอร์มการบันทึกรายการ waste นะครับ ไม่ว่าจะเป็น waste ที่เกิดจากการของเน่า ของเสีย ตกแตกในแต่ละวันนะครับ ให้พนักงานเนี่ยจดรายการลงไปในแบบฟอร์ม waste พร้อมระบุสาเหตุของ waste นั้นๆนะครับ เพื่อว่าอะไรครับ พอจบสิ้นเดือนเนี่ยให้นำรายการ waste ทั้งหมดนะครับ มาหารกับยอดขาย เพื่อหาค่าเฉลี่ยของ waste แล้วจากนั้นนะครับ ในเดือนถัดไปเนี่ยให้เราตั้งยอดลดการเกิด waste กับพนักงานเลย ทำแบบนี้ทุกๆเดือนนะครับ โดยการสร้างเป้าการเกิด waste ให้ต่ำลงไปเรื่อยๆครับ ก็จะช่วยเซฟต้นทุนไปได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ ข้อ เจ็ด นะครับ ทบทวนปริมาณอาหารที่เสิร์ฟให้ลูกค้า ข้อนี้ต่อเนื่องจากข้อที่ หก นะครับ ก็คือเรื่องของ waste ทุกๆการเสิร์ฟเนี่ยครับ เราควรหมั่นเช็คดูด้วยครับว่าอะไรที่ลูกค้ากิน อะไรที่ลูกค้าไม่กินนะครับ ของเหลือจากที่ลูกค้ากินนะครับ ก็คือเงินของเราที่จะต้องถูกทิ้งไปเช่นกันครับ อย่าคิดว่าก็ลูกค้าจ่ายค่าอาหารมาแล้วไม่เป็นไรหรอก ของเหลือจากลูกค้าที่ต้องทิ้งนะครับ ก็คือโอกาสการขายของเราครับ ของเสียที่ถูกทิ้งต่อวันนะครับ อาจจะหมายถึงจำนวนเมนูที่เราต้องเสียไปเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเหลือเพราะปริมาณมันเยอะเกินไปเนี่ย ก็ลองลดปริมาณลงสักหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเหลือเพราะว่าลูกค้าไม่กินแค่แต่งเพื่อสวยงามนะครับ ก็ลองตัดออกไป หรือไม่ก็ลดความเยอะลงไป จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนแล้วก็ได้ทบทวนปริมาณอาหารที่เสิร์ฟให้กับลูกค้าได้ จานต่อจานเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่แปดครับ สำคัญสุดมากเลย ต้องคำนวณราคาขายให้ถูกต้องครับ อาหารแต่ละเมนูในร้านอาหารนะครับ ต้องมีการคำนวณต้นทุนอย่างถูกต้องครับ เพราะเมื่อเรารู้ต้นทุนต่อจานที่ถูกต้องแล้วเนี่ย จะช่วยให้เรานะครับตั้งราคาอาหารได้ถูกต้องตามไปด้วย จุดนี้นะครับคือจุดที่ผิดพลาดอันดับแรกๆของร้านอาหาร เอส เอ็ม อี ที่เป็นสาเหตุของการขายไม่ดี แล้วก็ไม่เหลือกำไร เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆตั้งราคาอาหารจากการกะเอาดูเอาปริมาณเอานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยโอกาสการขาดทุนจากเมนูนั้นมีสูงมากครับ ในหลักสูตร CostControl นะครับ เราจึงเน้นส่วนนี้เป็นพิเศษเลย เพราะการตั้งราคาอาหารเนี่ยคือตัวกำหนดผลประกอบการของร้านอาหารเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะครับ ก็จะต้องรู้ต้นทุนจริงๆของเมนูนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตั้งราคาให้มีกำไรครับ ส่วนจะตั้งราคาเอากำไรสูง หรือตั้งต่ำเอากำไรน้อยเนี่ย สามารถทำได้ตามความเหมาะสมกับทำเลด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ แปด ข้อนี้ เพื่อนๆลองนำไปทบทวนรูปแบบการทำงานภายในร้านกันดูนะครับ ถ้าควบคุมต้นทุนให้เหมาะสมได้เนี่ย โอกาสทำกำไรจากการขายก็มีสูงกันเลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเลยครับที่รับฟังกันจนมาถึงท้าย อี พี นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้ใน Facebook Fanpage เพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube เพื่อนแท้ร้านอาหารก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดพอดแคสต์ใน อี พี ถัดไปเนี่ย อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ในทุกช่องทางที่เพื่อนๆสามารถเข้าถึงพอดแคสต์นี้ได้เลย เพื่อนแท้ร้านอาหารก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เพื่อนแท้ร้านอาหาร สนับสนุนให้คนทำร้านอาหารสำเร็จ